สวัสดีครับเงาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหไม่
ไปไหนเนี่ย
โอ้มาเจอพระเอกรูปหล่อคนดังของสาวน้อย
โอ้โห
มาแรง
ว้าวอี
แซงทีละคน
ไปไหนเนี่ย
ยอดเลยแล้วเต้นอยู่ไหน
ไปไหน เห็นอยู่ไหนอะไรนี่ในศาลานี่
แล้วเต้น เดินหาเดินมาเห็นเดินหาพี่ออนอยู่เจอยัง
ยังไม่เจอ
เหรอ
ยังไม่เจอ ไป
จะไปเหรอ
ไปอีกแล้ว
ให้พี่ไปถ่ายปะ
ไปดิ
ไป
ไปก็ไป
โอเคครับ นี่ตาม บอสอยู่ในรถครับผม สวัสดีอาจารย์
ครับ
ครับผมไปเรื่อย เอาเลย อาหารการกิน ทำข้าวนะ นี่ครับ นี่ครับเดียวมือหนึ่งครับกุ๊กครับผม ไม่พูดมากแล้วก็ไม่พูดกับใครด้วย ถ่ายไปก็ไม่พูดหรอก <laughs> อยากถ่ายก็ถ่าย <laughs> ใช่ใช่ใช่ หั่นอย่างเดียวทำให้ลูกน้องกินอย่างเดียวเลยป๋าอำนาจ สุดยอดเลยอยู่เบื้องหลังจริงเลย นะป๋าอำนาจ อันนี้หมูเนี่ย
เนื้อครับ
ครับโอเคครับป๋าอำนาจขอบคุณมากครับ ป๋ากู นะ อยู่ไหน
ที่ไหนวะ
เดี๋ยวออกหมายจับเลยหาไม่เจอ
ใช่
เดี๋ยวออกหมายจับเลยหาไม่เจอเนี่ย
ออกหมาย
ออกหมายจับเลย เอาดิไปออนที่ไหนออนอะเต็นท์ไหนออนอะ ไป
มาพี่
มาโอเค นี่ครับเอกเขาที่ เขารูปหล่อเสียงดี เต้นดีแล้วก็ครั้งท้ายคือนิสัยดี
ไหน
นี่โอเคนะครับพี่ บรรยากาศครับ เดินตามเงาะน้อยฮะ <laughs> อยู่ว่า เต็นท์ใครครับเนี่ยของหายอ่ะ ใครมาตรวจสอบเต็นท์เนี่ย ไหนบอกเต็นท์ใครของหาย ครับเต็นท์หายอ่ะ ของหายอ่ะขอค้นหน่อยครับ
พี่ออนครับ
ขออนุญาตเปิดเต็นท์หน่อยครับพี่ออนครับ วันนี้คุณสุสายใยก็เอาชุดมาฝากเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอคะ
เจง
สวัสดีค่ะ
อ่ะเนี่ยเจอคู่แข่งกันเนี่ย
บุญวาสนาจะได้ใส่สุด
ของสุสายใยเขาเอามาให้เขาบอกเขาใส่แล้ว
เหรอ เออเหยียบกินเหยียบกินข่อย
เออใช่ไอ้ไงจะพูดให้ฟังนะ
อ่ะ
ความรักแท้หรือว่ารักหรืออะไรเนี่ยมีคู่แข่งแล้ว
เหรอ
เห็นไหมส่องไอ้เนี่ยแอบใช่ไหม
ไม่ถ้า
มาละอย่างเงี้ยเต้นเนี่ยเต้นเนี่ยเต้นเนี่ย
มีรักแบบป๋าผมไม่เอาหรอก
ทำไม
ขี้ข้าเขา
โอ้ย
อุ้ย
พูด
แรงมากมึงว่าป่าอย่างนั้นได้ยังไงเนาะแรงแรงมากว่าป่าอย่างนั้นได้ยังไง
พูดอย่างนี้ ไอ้
ลูกพี่หัวหน้านั่นน่ะ
เงาะ ไอ้เงาะ มือกูจะเดินคนละสายแล้วเนี่ยไอ้เงาะ
อะไรนะ
จะเดินคนละสายแล้วมึงกับกูอ่ะ ไอ้คำนี้มึงได้ใจกูหายเลยเงาะ
ใช่ไหม
โอ้โหแม่งชีวิตจริงเลย
ถูก
ใช่ไหม
ตบมือทีวะ
เข้ากับชีวิตกูชิบหายเลยป้าบอก
ฮะ เข้าไม่ได้ไปคุยได้ไปคุยนานได้ไป
จริงไหม
ไปคุยเลยฮะ พี่ออนกินอะไรครับ
กินอ่ะอุ้ยไม่เอาพี่อิ่มพี่กินน้ำแล้วกินข้าวค่ะป้าพอดีหิวข้าวแล้วทีนี้พี่ป๊อปเลยไปซื้อมาให้กิน
ชุดสวยเลยนะ
จะมีลูกชิ้นมี
เห็นละ
จริงเหรอคะ
จริง
โอ้ยขอบคุณมากๆเลย
ซึ่งมีเหรอ
ๆไปดูฮะ
ค่ะ
ซึ่งมีเหรอ
ชุดนี้ก็ชุดเตรียมพร้อม
เตรียมพอ
ชุดเตรียมพร้อม
ไม่ใช่คือจะพร้อมจะออกรบ
<laughs> ออกรถมาใครอ่ะ
ฮะ
<laughs> คุณ เนี่ยรู้สึกว่าออน เอาพูดตรงนะเจอหน้าเธอ ไอ้ง้อนี่อารมณ์ดีทุกทีเลย เจอพี่ให้ตามมาถ่ายเลยอ่ะเพราะว่าเป็นคู่จิ้นที่แบบว่ารักกันดีนะครับ FC เขาโอเคเลย
ตีกันตาย
ตีกันตายไหม เหรอ
ป้าว่ารู้ไหมเวลาที่หนูบอกว่าเงาะเงาะ เรียกหน้าเว้ยแน่เรียกนั่นเอ้ยแน่เนี่ย จะทำเป็นแบบเดินไปนะป๋าแต่ที่จริงไม่ได้เดินไปพอป๋าปิดคลิปปุ๊บมันหายวับเลย
เรื่อง
เป็นอย่างนั้น
ไม่เพื่อนฟังเนี่ย
เป็นอย่างนั้น
นะออน แอบปลื้มตลอด
เหรอโอ้
บอกพี่
เออเยี่ยมเลยป่าเยี่ยมเอาความดีของตัวไปเนี่ยเอาความตัวเขาเลย
จริง มันไม่คือบางครั้ง ความในใจบางทีไม่กล้าบอกพี่ออน
ค่ะ ค่ะ
แต่มาบอกกับป๋าเลย
ค่ะ
ก็เห็นใจมันอยู่นะ
เฮ้ย
ผมเวลา
จับแก้มไม่ได้ เพราะว่า
ไม่ได้จับแก้มทำนี้
FC เขา sensitive เขาแบบเขารักแบบพี่น้องแล้วมาจับแก้มเดี๋ยว FC เขาจะแบบไม่พอ
เข้าใจผิดเหรอ
FC เขาจะเข้า
เอาไม่ได้จับแก้มนะจับนี่
จับคาง
เออ
จับด้วยความที่
ด้วยความเอ็นดู
ปลื้มปลื้ม
เอ็นดู
เขาเอ็นดูเอง
ป๋าไม่ใช่คำว่าเอ็นดู เอ๊ะมืออย่าขึ้นเหม็นได้ไปจับยังมา
จับหำเหม็นอยู่สิ
เอีย เมียน
โอ้ยเหม็นมาป๋าดม
นะไม่ดมอ่ะ
เออ
เอาให้เองดม
เอาให้ป๋าดมต่อนะป๋าดม
เหม็นอยู่ป่ะ
ไม่รับน้องออนก็สวยจะตาย
เอีย
ไม่เหม็น
เขาน่ารักจะตาย
เดี๋ยวมันนี้ ไม่ต้องทำแบบนี้เลย
อะไรนะ
แหวกแหวกสามแฉกแหวกแสกกลาง
ทำไมอ๋อต้องแหวกสองข้างอย่างเงี้ยเหรอถึง
เนี่ยแล้วเนี่ยเนาะพูดตรงจากใจนะตอบตรงให้แฟนคลับ
สวยใช่ไหม
FC ก็ได้
ว่า
รับทราบว่า
ว่า
ปลื้มใครขนาดพี่ออนบ้างป่ะ
อะไรนะ
ปลื้มคนอื่นอีกหรือเปล่า
ไม่พี่ออนคนเดียว
คนเดียวเลยเหรอเหรอ
ต้องแหวกแบบนี้เหรอค่อยสวย ถ้าแบบนี้ไม่สวยใช่ไหม
ไม่น้าป๋าเนาะ
ตามเขาบอกนั่นแหละป๋าเขาบอกว่าสวย
น้ำพัดมา
อ่ะเงาะมึงไม่ร้องเพลงหน้าเวทีสักเพลงวะเสียงไปได้นะเงาะ
ไออันเนี้ย
ได้แต่เสียงพอไปได้นะเงาะไปได้เลยล่ะทรงผมนี่ไม่มีใครเหมือนแล้วไม่เหมือนใคร ไม่ได้ดัดไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
พี่จะตีผม
ลมหนาวพัด
ไม่สบายหนูก็ไอแบบหนักเลยค่ะป๋าช่วงนี้คนไม่สบายเยอะ
เป็นเดือนแล้ว
นะ
เอาจอแอร์แชะไหม
อืม
เอาโซเอเซมาเดือน
อ่ะโอเคถ่ายเซลฟี่หน่อยนะ เดี๋ยวก่อน
เซลฟี่ค่ะป๋า
นะใกล้ๆแก้มแก้มชนแก้มได้ แต่อย่าหอม โอเคครับแฟนคลับ FC ครับคลิปน่ารักน่ารักของพี่ออนกับพี่เงาะน้อยนะครับผมสุดยอดนะครับคู่นี้คู่จิ้นที่มาแรง
เราคือมาเซลฟี่เราเซลฟี่ไปนะ
มาแรงจริงนะ
เหรอ
จริงกับคู่เองนะใช้ได้เลย
มาแล้วไม่มีเบรกใช่ไหม
มาแรงไม่มีคนดูเลย
ป๋าหนูขออนุญาต
ดีดีเอาเลย
ช่องหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะ
ขออนุญาตฝากช่องหน่อยค่ะ
ได้เอาเลยอ่ะหนูเอา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตฝากช่องนะพี่น้องน้ำเด้อค่ะ ไม่เกินวันสองวันนี้เดี๋ยวหนูจะเริ่มอัพคลิปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องเพราะว่า
ไม่ต้องถ่ายใครเลย
เขาจะได้โทรศัพท์ไหม
เพราะว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับน้อง FC มี FC หลาย ๆ คนบอกว่า ไม่เห็นน้องออนกับน้องง้อเล ย ไม่เห็นคลิปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ FC ค่ะ
แต่ต้องไปฟังนะ น้องออน พี่ออนต้องถ่ายกับนี่ เงาะเนี่ยพระเอกดังของสาวน้อยเลย
นี่
พระเอกตัวจริงยังสู้ไม่ได้เลย
เหรอ
ลีลายังเด็กกว่า <laughs> โอเคนะ
โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับป๋า